คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ข้าจะยืนอยู่ใต้ต้นไม้อย่างไรเล่า ออกมาสู้กับข้าดิ เจ้าผลักข้าทำไม
พรุ่งนี้มาเจอกันที่ตรงนี้เลยครับ มาเลย
หมาดิ อืม ถ้าเกิดพรุ่งนี้เราต้องมาดวลกับมัน อาจจะเอาเพื่อนมารุมเรา แล้วเราจะ ทำยังไงดีเนี่ย
พรุ่งนี้เราเอาเพื่อนไปรุมมันดีกว่า เอ้ยพวกเราพรุ่งนี้เรายกพวกไปต่อยแมนห้องสี่กับสองกันดีกว่าไหม
เอ้าทำไมล่ะเพื่อนทำไมเราต้องยกพวกไปตีมันนะ
เมื่อกี้มันมาต่อยเขาอ่ะเออ
โอ้มันทำไมมันดูแย่จังเลยล่ะ
มันนิสัยไม่ดีไง
งั้นเราก็ยกพวกไปตีมันกัน
เออโอเคไป
One eternity later.
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
เฮ้ยนั่นไงมันมาแล้ว
เฮ้ย อะไรกันอ่ะ
เฮ้ยจัดการมันเลยทุกคน
เฮ้ยไปเลย
ไปไป
อย่าเข้ามานะ
อ่า
อย่า แก ไหนบอกว่าแกจะมาตัวตัวกับฉันไง
ก็มาดิไม่ได้กลัว
เจ้าแพ้แล้ว
เฮ้ยเรายอมแพ้แล้วเราขอโทษ
แต่ไม่เป็นไร เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ เก่งมาก เฮ้อแทนเห็นนั่นไหมอ่ะดูสิพวกเขากำลังทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
เอาพวกมันเพื่อนกันตอนไหนวะ แล้วพวกเราล่ะเฮ้ยมันนี่ก่อน
บ้าไปแล้ว
อ้า
เฮ้ยกรรมกรอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหน ต่อไปจะเป็นการแนะนำตัวละครแต่ละคน ไปจ้าโชว์กันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิพุทธพลเสิร์ตผมเป็นตัวละครหลักในเรื่องครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิทยามกินจึงรับบทบาทเป็นเด็กนักเรียนที่ถูกขาเรื่องครับ
มกรทวัฒน์เทพนรินทร์ครับผมเป็นตัวประกอบแก๊งโอกี้ครับผม
ดิฉันเด็กหญิงธนิกากุลเศรษฐโสพลรับบทเป็นตัวประกอบในเรื่อง
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเบญจรัตน์รัตนโกสุมเล่นเป็นตัวประกอบค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมฉันหรือเปล่า อ่า ฉันเด็กชายปนพัฒนาใจเป็นผู้คิดบท กำกับบทและก็เป็นตัวประกอบ
หนูเด็กหญิงศศิการภูมิผลเป็นตากล้อง
และยุทธหัตถีคืออะไรล่ะครับ
ยุทธหัตถีหรือการชนช้างคือการทำสงครามบนหลังช้างตามประเพณีของพระมหากษัตริย์ครับ
เอ้ย ตอนเนี้ยจบแล้ว ขอให้ทุกคน สุขมีความสุขในการรับชมนะครับ อ้า
แวบเดียว
เบื้องหลังการขี่ช้างคือหล่อที่
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอ
งั้นพรุ่งนี้ไปเจอกัน
ความทำเป็นว่า
มาเลย
ใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทร
งั้นพรุ่งนี้ไปเจอกันตรงนี้
เอยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
โอ้เป็นไปไม่ได้นะ คนอย่างนั้นมันทำนายได้ลงคอนะ
เฮ้ยก็มันช่วย
โอ้
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้
เอ้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะ
ฝากไว้
เฮ้ยอะไรกันน่ะ
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร
ฉันก็ล้มดิ
เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนไม่ดี